มามาเบิ่ง ดำเบี้ย
เอาหนึ่งสอง
เครือเรียนครับผม นี่ครับ
จังหวะนี้ละ
มีดำมีปลูกมีเก็บมีขายครับ รวมมือรวมใจกันครับผม
ได้เบียร์ไป
อืม
ดำเบียร์ครับดำเบียร์มันนี่
วางสยางสักโลไว้
เบิดทุกคนเลยเอาเบิดทุกคน
บอกแม่คันขายคลิปใคร
แล้ว
มาแล้ว
ขาดไปที่นั่น
ครับเลยครับ
เจอคนหน้าตาดีไหม
เอา คนหน้าตาดีดำสิ
โอ้ยเดี๋ยวลงช่องไว้ได้ออฟจอ
ดำมะเขือเทศสิ
ลงช่องไว้ได้จอ
อ่า
ส่งไหนส่งซ้ำ
ช่องคลอดแล้วไอ้ว่า
สักจิกสักจิกครับผมดำครับบีบปั๊บบีบปั๊บสักจิก
เขาอยู่ลงส่งคอดนะ
สักจิกบีบปั๊บนั่น หลุยสุรินทร์ครับผม
เขาถ่ายวิดีโอเขาอยู่ลงส่งคอด
กรุงเทพกรุงเทพ
กรุงเทพอะ
ถ่ายคลิปเดียวไล่สุดได้น่ะไล่สุดได้น่ะ
อืม กรุงเทพเกิดอยู่สุรินทร์ครับผม
ไล่สุด
อืม
เออเปิดหมวกก่อน
อ่าอันนี้สอนครับอันนี้ อันนี้สอนสอนหนองคายครับผม อืม สอนสุดรอ อ่า
ไล่สุดบอกเดี๋ยว
อ่า
เพื่อนเจ้า
อ่า
เอาวิ่งมานี่
<laughs> รอเกินครับผม นี่ก็รอเกิน รอสุรินทร์
หล่อมาก
อ่ะแค่นี้ครับผม ผมครับ